หืม อย่าเช็ดกางเกงสิลูก
เอาต่อ
ทำไม หน้าเป็นอย่างนั้น
ตัว ยุ เฮ้ยมี ตัว เอ้ยอุ้ยมีอ่ะ ช่วยพ่อ มี
อร่อยเปล่า
เอ้ย
อร่อยทำไง
ปอ มี
เอาวางไว้เอาวางไว้ในจานเอาวางไว้ในจานวางไว้ดิวางดิวาง วางไว้ในจานดิ มันเทียนลูกมันกินไม่ได้เอาวางไว้ในจาน ใส่จานไว้ใส่จานวางจาน
ไว้ในจานน่ะไว้ในจานที่ลูก
ในจาน เอาคืนที่เดิมอีกอ่ะ วางไว้เลยวางไว้ วางอีกเอาออกมาอีกกินเค้กดิลูก ไม่กินเพราะยังกินนะ โอ้โห โอ้โห อ่ะเอาช้อนตัก อ้ำดิอ้ำ อ้ำดิอ้ำอ๋อโอ้โหโยดโยด
บาท